อุ้ยแต่แซ่บเถอะคนขายบอกมะม่วงมัน ถ้าซิมเบิ่งมันสิมันหรือมันสิส้ม โอ้ยน้ำเย็นเถอะแต่แซ่บเนาะ
เห็นยังอีก
อ๋อ ซอยมะม่วงกินอ่ะ จะเห็นข่อยซักผ้าติ
อีกแล้ว
ไปใส่มา
บ้านไผ่หญ้าเนาะ
ไปใส่มา
เอามาแต่ใส่ก็ได้ตัวใหญ่แล้ว
ไม่บอก
เอานี่เอา
ยัง
จมไหลซื้อมาให้แดก ที่แตกเข้าไป
ความใช่ป่ะเจ้าก็คือว่าข่อยมัก โอ้ยมะม่วง
หูจักหมดน่ะกูสิซื้อคือบ่ซื้อเท่านั้น
ยากเอาจานมาใส่นี่เด้อ มากินแมวแล้วมะม่วงเนี่ย ป้า เจ้าคือหน้าหักแท้ว่ะ
โอ้ยมันน่าฮักสิได้เมียบ่
ป่ะโอ้ยเอามะม่วง เอามะม่วงใส่นี่น้ำ นี่เลย
ไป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 หากิน เฮ้ย
โอ้ยหูความด้วยโอ้ยหน้าหัก ยิกจะบัด
แม่งเอ้ย
มากินน้ำมะ
ซื้อมาอีแม่ตัวกูเอามาแต่โรงทาน
โอ้ยพอมันคือหูความจ้ะ
ยัง
คุณน่ะ
เครื่องหยิบเครื่องหยอดน่ะ
อ้าวแม่นจะบอก อ้าวคือหู
โหตัว
เอาม่วงออกกัน
อืม
กินอันนี้
กินชู กินลงไป
เจ้า ปันชื่อมาไหวเนาะคือหูความจ้ะ คุณน่ะเนี่ยเสียบ
โอ้ย ซื้อมาได้ก็กินรถ
ไข่ไข่ไข่ อันนี้ก็แซ่บเนี่ยเป็นแต่กูมักทั้งนั้นเลย
ซื้อหยังมา
เนี่ยพี่ไอ้ายมึงซื้อนี่มาเนี่ยเห็นป่ะนะเนี่ยกูมักแล้วหูความคืออย่างนี้
ขนม
พวกข่อยก็มักคือกันเด้
โอ้ย อย่ามาคือกูเถอะ
โอ้ยแม่ค้าเขามาขายมันเหลือเท่านี้ก็เลยเหมามาให้
เอาคือได้ยินเจ้าว่ามาจากโรงทาน
ไผว่าเด้อนี่ มันสิมีติโรงทานไปสิไปหาเฮ็ดจังซี่
เจ้าซื้อมาให้แล้วเจ้ามาจากโรงทานก่อนเนี่ย
ซื้อ
วะ
โอ้
ข่อยก็เว้าหยอกซั่นล่ะ
กินหน่อยไปหยังเด้อนี่
คิดแต่อะไร
ไปเล่นน้ำหลวงพ่ออยู่วัดมื้อเช้านี่
ฮะ
ถ้าเจ้าเขาไปขายในวัดก็เลยซื้อเอา
อ๋อ เอามันคือแข็งแต่ละปะเนี่ย มันคือแข็งแท้ปันไว้สามมื้อแล้วมั้ง หายเหนียวเสียบ
แต่ว่าเจ้าบ่ที่ย่างแม่ค้าขาย
ดูนะ น่าหักแต่ว่า
กินลงไป
เจ้าหูความดีนะ
แซ่บเด้อจ้ะพี่อ้าย
กินเถอะแม่นี่ ไม่สิกูจุดธูปก่อนติ
ต้องกินแต่กูไม่ทันได้กินเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพากันกินหยันเด้อแต่เนี้ยแซ่บ
อืม
อันนี้ก็แซ่บ
เดี๋ยวๆๆอันนี้ก็เป็นตาแซ่บเนาะ อืม พี่อ้ายเจ้ามาแต่ไส
กินเถอะไอ้ละ
เดี๋ยว
กินรถ
ข่อยมักคือหยังนี่แนวจั่งซี้
ยาย ซื้อมาให้ละ
หวา พุ่นน่ะ
ซื้อมาให้ผู้ใด
ให้
โอ้ยนี่ก็สอง
น้องละ
โอ้ยสิบ่ให้กูกินเลยวะ
กินอิหยังข้อยย้านแกอ้วนเดะนี่
โอ้หักกูแห้งเนาะ
เนาะพี่อ้าย
กินแม่หยัก
อ้าวบักนี่จะแตกเข้าไปเนี่ยต้องกินหรอกไม่ได้กินจักเทื่อ
พ่อใหญ่ไปใส่เด่น
พ่อเลาไปไส
งูกินแม่มันเด้
กูบ่กินนะเจ้าน่ะ
ไม่ได้มาของหวาน
หวา
มาแต่ของข้าว
อืม
อืม
ข้าวนังล่ะ
อ๋อข้าวปลาข้าวกบละต้ม
จ้า พี่อ้ายเอ้า ข่อยป้อนเจ้า
บ่มึงบอกบ่มักของหวานว่าน้องกูป้อนมึงคือกิน
เขาก็เสียน้ำใจเด้
เอาข้อยก็ป้อนผัวเจ้านั่นติ พอพอเลาไปใด
เดี๋ยวพ่อเราก็มาหรอกเราไปสวนอยู่ อันนี้ก็บ่กินหวะบ่มักหวะ
หึ บ่มัก
อันนี้ได้กินบ่
หึบ่มัก
กินบ่
ป้าพอจะกินหมด
พ่อตาย
โอ้ป้าสูที่แตกหมด
อืม
นี่ละพวก
อ่า
คือเว้าบ่ม่วนแท้ ไปแล้ว
ไม่อยากกินเยอะแค่เว้ย
กินไหมล่ะ
ให้ ป้อนแหน่พี่อ้าย บ่ อันนี้
อันนี้บ่
แม่น อืม ต่อหน้าเมียเจ้าเดะนี่
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่ที่รัก
แซ่บ
เอากินเถอะแม่
มึงซื้อแม่กูกินบ่แม่นหวะ
ก็น้องมึงเด้อล่ะนี่ สิไว้มันกินซั่นบ่ เอ๊แพงหมดให้น้องให้นุ่งเนาะ
อืม แซ่บอยู่พี่อ้าย
เบิ่งสิเอาให้ ที่รัก ที่รัก เจ้าปวดแขวว่าแม่นบ่ มึงยำให้แหลกกว่านี้ก็ได้ กิน
บ่
สิว่ากูบ่ป้อน โอ้นี่หรอก
เอา
ไปนำไปวงพ่อใหญ่ก่อน
เอาข้อยไปนำแหน่
อยู่นี่ล่ะสู
ชื่อมันกินบ่ให้กูกินน่ะ อุตส่าห์ดีใจว่าซื้อให้กินห่าวน่ะ กูชวนแล้วบ่กิน น้องกูป้อนแล้วกิน ผู้ชายเป็นจั่งซี้วะ โอ้ยบ่มัน
เจ้าสิเครียดเฮ็ดหยังผัวเจ้าก็รักเจ้าคือเก่าหั้นตั่ว
นี่มึงป้อนแล้วมันกินยังกูป้อนแล้วมันบ่กิน
มันก็สิกินอยู่ล่ะก็เบิ่งเจ้าเฮ็ดแหน่เลามันสิกินลง เบิ่งข้อยเฮ็ดให้เลากินดูแล้วเป็นก้อนเป็นโตเป็นตอน เจ้าอย่าไห้ ข้อยสิพาไปหาผัวใหม่ เจ้าสิเสียใจอิหยังเฒ่าหัวงู บ่เป็นหยังอย่าไห้ เจ้าบ่เอานั่น เดี๋ยวข้อยเอาเองผัวเจ้าหั้นน่ะ โอ๊ะ บ่แม่น ข้อยยังเห็นเจ้าเสียใจบ่ได้ข้อยก็เว้าหยอกไปซั้นล่ะ เจ้าใหญ่แล้วเดะเอื้อย
แต่มึงมาน่ะนิสัยเราเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนจั่งใด
เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยกินนำกู
ก็เลามักข้อย
ไปนาไปนาซุมื้อซุมื้ออยู่
เอ้า สิเฮ็ดจั่งใดซั้นเลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
มันอยู่นำกูมันบ่ไปจั่งซี้
เอ้า
ซุมื้อบ่อยู่เรือนจักเทื่อ
ข้อยบอกแล้วเจ้าลีลาบ่เด็ด ให้ข้อยสอนให้อยู่บ่แนวผัวติด
สอนให้แหน่
ข้อยสิบอกท่าผัวติด
เฮ็ดจั่งใด
มื้อแลงนี้เจ้าต้องให้ข้อยไปนอนนำ เชื่อโลดข้อยสิสอนเจ้านี่ตั้งแต่ท่าเริ่มต้นจนฮอดท่าสุดท้าย จำมิดจำมิดตลอด อื้อ เชื่อข้อยโลด ให้ข้อยไปนอนนำเด้อมื้อแลง
แลงหวะ
เออ ผัวเจ้านี่สิหลง เปิดมุ้งก็บ่ขึ้น บอกเลย ให้ข้อยไปนอนนำบ่
อือ
เออ
ก็ดี
เจ้าเซาไห้ท่าแหม เจ้าสิมาไห้ปานเด็กน้อยใหญ่ใหญ่โหกแล้ว โอ้
มื้อแลงเด้อมึงเข้าไปเด้อ
เออ
กูก็อยากรู้คือกัน
เจ้าสิได้แบบ อือ ผัวเจ้านั่นซูบ่ขึ้นดอก คอนั่น
ผู้ใดมาปูสาดไปนี่เนาะ นอนเล่นจักบาทก่อนนะพอแจเมื่อย เออ อืม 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 มาทางนี้ นี่ก็ได้หรอก เอานี้ละเออนอนเล่นมีแห้งจักบาทก่อน
พา โกนกากกาก ว้ายมาปูสาดไว้มานอนเสยเนาะพ่อใหญ่นี่แหม หึ มึง เสร็จกู
เสียง เสียง
เฮ้ยพอ พอ โอ้ยคือนอนหลับดีแท้ พอ
ฮะไม่งั้น
โอ้ย
เอ้ย
นอนหลับดีแท้
เมื่อยเว้ย
บ่
เออ
เอาเมื่อยก็นอน
ว่านอนพักผ่อนหั่นละ
ลูก สิไปวัดจะเข้าก่อนเด้อ
ไปวัดบ่
เออหาซุมนั่นถามหาสนอก
เออไปไปหาเพิ่นเบิ่งเด้อบอกเพิ่นเด้อว่าบ่ได้ไปเด้อ
ครับ
เออ
บุญเพิ่นสิออกไปเบิ่งก่อน
เออไป
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกให้ไป
เออไป พอบ่ได้ไปพอเมื่อยพักผ่อนก่อน
ครับ
เอ้ยสิไปเบิ่งหน้าจักบาทก็หน้าบาทนี่ อืม เอ้า เกิบกูอยู่นี่ไปไสละบาทนี่ ผู้ใดลักไปน้อบาทนี่ เออเกิบกูคือบ่เห็น ผู้ใดเสียงของกูเหรอ เปิดเบิ่งดู มึงมันเอาสาดซ่อนเขาในสาดหมอนี่ บ่มีนะ ข้างนี้มีบ่มึงก่อนเด้อ กูบ่ได้ปกนะสาดก็ได้ อืม โอ้ย หมาคาบเปิดกูนี้แล้วได้บาดนี่ โอ้ เกิดกูนี่จังได๋ก็บักจังไรหั่นล่ะคักๆละมื้อนี่มันมาเที่ยงไว้โจรเผานี่ โอ้มึงเด้อกูพ่อมึงก็มึงสิถือ ขว้านกูละมื้อนี่ มาเที่ยงไว้คักแท้เหรอ โทษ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 มึงเถอะ กูสิไปบายมึงมันไปทางใดวะ กูนำบายมันดู มึงแกกูเจอมึงนะมึง มึงไปเถอะกูสินำเมียนมึงมือนี่ละ โคตรเลย